ดูสิเนี่ยลูกของฉันคลอดลูกไว้ก็ไปทำงานฉันเลยต้องมารับภาระเลี้ยงลูกให้มันตัวฉันเองก็แก่แล้วแทนที่จะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสบายๆกลับต้องมาเลี้ยงหลานเฮ้ยเซ็งจริงๆยายมาแล้วจ้ะหลานโอ้โอ เอ็งจะร้องทำไมนักหนาเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่าลูกที่ร้องแบบเนี้ยเอ็งหิวหรือเปล่าเนี่ยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวยายจะไปชงนมมาให้เอ็งกินรอแป๊บนะลูกนะ อ๋อฉันลืมไป นมหมดนี่นายังไม่ทันได้ซื้อเลยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะลูกนะเดี๋ยวยายไปบดข้าวมาให้เอ็งกิน ทำไมฉันถึงขี้เกียจเลี้ยงหลานอย่างนี้เนี่ยเมื่อไหร่มันจะโตสักทีนะเดี๋ยวก็ร้องหิวนมเดี๋ยวก็ขี้เดี๋ยวก็ฉี่พอฉันเอามันนอนนอนแป๊บเดียวมันก็ตื่นทุกวันนี้ฉันแทบไม่มีเวลาส่วนตัวแล้วเนี่ยฉันชักจะหมดความอดทนแล้วนะ อ้าวร้องอีกแล้วมันเป็นอะไรอีกแล้วล่ะรอบนี้เฮ้ยจ้าหลานยายมาแล้วเป็นอะไรฮะหลานโอ้โอไม่ร้องนะไหนยายดูซิว่ารอบนี้เองเป็นอะไร กลิ่นขนาดนี้ขี้แตกแน่เลยเหม็นเชียวฉันจะอ้วกเดี๋ยวยายเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะลูกนะเลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ยทำไมมันลำบากแบบนี้เนี่ยกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็ขี้ค่ำแล้วนะหลานตอนนี้ก็ถึงเวลานอนแล้วคืนนี้เองต้องเป็นเด็กดีนะรู้ไหมนอนให้ตลอดคืนห้ามตื่นมาร้องไห้กลางดึกล่ะนอนนะลูกนะเดี๋ยวยายก็จะนอนเหมือนกัน โอ้ยเป็นไรเนี่ยโอ้โอไม่ร้องนะหลานยายอยู่นี่ ยายอุ้มหลานอยู่นี่ไงนอนนะหลานนะ เฮ้ยหยุดร้องสักที งั้นเองก็นอนต่อนะยายก็จะได้นอนต่อด้วย ร้องอีกแล้วเป็นอะไรอีกเนี่ยหลานโอ้โอ ยายอุ้มแล้วนะหลานนะหยุดร้องไห้ได้แล้ว เฮ้ยกว่าจะหยุดร้องอะนอน โอ้ยอะไรเนี่ยเอ็งจะร้องอะไรนักหนาหลอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เอ็งร้องไห้เนี่ยข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะรู้ไหมฉันชักจะโมโหแกแล้วนะร้องอยู่ได้โอ้ยทุ่มหลานลงพื้นซะเลยโมโห ฮะเมื่อกี้เราทำอะไรลงไปเราโยนหลานลงพื้นนี่นาตอนนี้ไม่มีเสียงร้องของหลานเลยเฮ้ยหลานยาย โอ้ยหลานยาย ฮะหลานของฉันไม่หายใจแล้วหลานฉันตายแล้วเหรอเนี่ย